ครับ ร้านกาแฟนี่นะครับ ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง อยู่เส้นบ้านเต๋น บ้านเต๋นปากอิงนะครับ แม่ก๊าเนี่ยเปิ้นชอบปลูกผักปลูกไม้ เดี๋ยวผมจะปาเข้าไปผ่อตังในนะครับ ต๋อนนี้นะครับ นำมาผ่อ เปิ้นจะมีกาแฟบ่มโข่ มันจะอยู่ในโข่นะครับ กาแฟของเปิ้นนะ เปิ้นก็เอามาเยียะคนเดียว ร้านน้อยๆ ครับ แต่บรรยากาศดูดี ครับ บรรยากาศตังในนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เปิ้นก็ปลูกผักปลูกไม้ของเปิ้น ครับ บรรยากาศหลังร้านนะครับ ก็ร่มรื่นดี นาก็ทำเองนะครับ เปิ้นก็มีผลิตภัณฑ์ข้าวบ่มโข่ ครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ กาแฟของเปิ้น บ่มโข่ ครับ สูตรกาแฟของเปิ้นเนี่ย ใจ๊ของดอยจ๊างครับ ของขมุห้วยเอียนนะครับ ขมุห้วยเอียนเจียงของ เปิ้นก็มีกาแฟเหมือนกั๋น ถั่วเหลืองก็มีนะครับ ถั่วเหลืองปลอดสาร ข้าวก็มีนะครับ ร้านง่ายๆ ครับ สไตล์บ้านๆ ครับ ก็มาลองผ่อจิมกาแฟบ่มโข่นะครับ ว่ารสชาติจะเป๋นจาใด ครับ มันก็นุ่มดีนะครับ นุ่ม เข้มข้น หอม เพราะว่าสูตรของเปิ้นนี่จะใจ๊ของดอยจ๊าง ผสมกับกาแฟขมุห้วยเอียนนะครับ รสชาตินุ่มครับ บ่ต้องใส่น้ำต๋าล บ่ต้องใส่หยังเลยนะครับ เพียวๆ เลยครับ นุ่มครับ จะว่าอร่อยแต๊ๆ ลำแต๊ๆ บ่ได้นะครับ เหมาะครับ เหมาะขนาดเลยครับ รสชาตินี้